สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาอีกแล้วกับ Channel Just Fan Minute นะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
แท่งไฟเราสีชมพู
ชมพู
เออ
อันนี้สีอะไรเอ่ย
ดำ แล้วคิดว่าทำไม เออใช่ใช่
นั่นแหละ โอเคก็วันนี้นะคะ
เพราะฉะนั้น
เป็นวันที่
26 ค่ะ
อ่ะฮะ มีวงไหนปล่อย MV วันนี้เอ่ย
วงที่ชื่อว่า
Blackpink นั่นเอง ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ฮะ How you like that
โอเค
โอเค
ตอนนี้4:30แล้วเนาะ โอเค เรามาดูกันเลยไหม ตื่นเต้นอะแก
Go go
โอ้ แก ปังมาก
ชอบราชินีมาก
อุ้ย เฮ้ยสวยมาก
다시 캄캄한 이곳에 light up the sky 네 두 눈을 보며 I kiss you
สวยมาก
วงนี้มีคนไม่สวยด้วยเหรอ
ไม่มี ชอบฉากที่เราจะบอกมา รู้สึกได้ถึงความแบบติดถุง lisa ลุคดีมากอะ
ดีมาดูเมื่อกี้
แกปังมากอะสวยโอ๊ยตายแล้ว
lisa คือแบบ
แกลุคอินเตอร์มากอะ lisa แกดีอะ โอ้ยแก แบบ เฉียวเฉียว นี่ไม่ไหวแล้วอะ
더 캄캄한 이곳에 shine like the stars 그 미소를 띠며 I kiss you
ชอบความแต่งตา
비 웃어라 꼴 좋으니까 이제 너희 하나 둘 셋
สวย
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that?
สีผมดีมาก
Now, look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me.
ฉันชอบฉากเนี้ย
Look at you, now look at me. How you like that? 날개 잃은 채로 추락했던 날 어두운 나날 속에 갇혀있던 날 그때쯤에 넌 날 끝내야 했 어.
สวยอ่ะไอปีกข้างหลังอ่ะ
เขาอยู่แล้วเป็นปีกที่แบบ
โอ้โห
Bring out
ผมจัดเต็มมาก สีผมอ่ะ โอ้ยสวยอ่ะ
อุ้ย ดูลุคญี่ปุ่นมากเลยเจนนี่
ดีไม่ไหวแล้วอ่ะ
เกาหลี
เขาเยอะมากเลย แค่ฉากนี้ก็ดี ดีหมดเลย โอ้ยสวยแบบ
คือรายละเอียดมันเยอะมากเราไม่รู้เลยว่า
เฮ้ย จบแล้วอ่ะ รู้สึกว่าจบไวอ่ะ How you like that?
อุ๊ย อีกรอบไหม
อีกรอบไหม
ขอเก็บรายละเอียด
อีกรอบเหรอ เมื่อกี้เราก็ดู MV กันไปอีกรอบหนึ่งหลายรอบ
หลายรอบมาก
<laughs> หลายรอบเพื่อที่จะดูว่ามันหมายถึงอะไร
อืม
รอบแรกเราสติแตกกันมากไม่ได้แบบ
หวีดอย่างเดียว
<laughs> ไม่ได้ดูเลยว่ามันคืออะไร
อุ้ยสวยจัง
โอเค ก็ ฉากแรก มันเป็น
ปีก
ปีก คือตรงกลางอ่ะ มันเหมือนแบบเป็นรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบเหมือนขาดอิสระปะอารมณ์แบบ ก็คือมีแต่ตัว
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม ดนตรีเหมือนแบบมาทวงบัลลังก์คืนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบยิ่งใหญ่อ่ะ
อืม
อันนี้ก็แบบจมอยู่ในน้ำงี้
น้ำ
มีจะเห็น glitter น้ำตาด้วย
มีหยดน้ำตาใช่
แสงแห่งความหวังนี่ป่ะ ข้างหลัง
อืมคว้า
มีแสงลอดออกมา
อะไรเงี้ย
นี่ก็คือ เหมือน
ในที่ที่มืดที่สุดแบบ
เห็นแบบแสงลอดมาจากแบบข้างบนอะไรเงี้ยใน เขาเรียกอะไร
อืม
ห้องแบบมืดๆ ที่ที่แบบมืดมิดอะไรอย่างงี้
อืม
ตรงเมื่อกี้ที่แบบเนี่ยตรงเนี้ย ที่แบบว่านอนอยู่ แล้วมีดอกไม้อะคือเรานึกถึง งานศพอะไรแบบเนี้ย นึกออกไหมที่เขาจัดในโบสถ์ใช่ป่ะ
อืม
แล้วมันก็จะ
มีดอกไม
คือมีคนที่จากไปนอ้นอยู่ แล้วก็มีแบบดอกไม้ล้อมรอบ รู้สึกว่าบรรยากาศมันเป็นอย่างนั้นนะ
อืมอืม เหมือนบรรยากาศการลาจากอะไรเงี้ยอะไรที่แบบ
ใช่ใช่การลาจาก
หายไป
อะไรที่สูญเสียไปอะไรแบบนั้น
ใช่
อือฮึ
อื
นี่ก็คือแบบออกแนว
ประชดหน่อยๆเนาะ
ประชดประชดประชันแล้ว เมื่อกี้น่า จะแบบสูญ
How you like that?
เสียอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็ เหมือนยอมรับมันได้แล้วก็แบบ
อืม
กลับมาแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ คือสีหน้าอะไรก็คือประชดมากอะแบบ
จริง
ความเฟียดเฟียด <laughs> jisoo สวยมากอะ
อืม
เนี่ยท่าแบบ
โอ้โห
โอ๊ย ดูคุณแล้วดูฉันสิ
เหมือนพูดกับคนที่ไม่เห็นค่า
กลับมาแบบ กลับมาแบบเลิศๆเนี่ย นี่คือเดินกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีความบัลลังก์บัลลังก์เก้าอี้เนาะ
มันบัลลังก์ ฉันกลับมาแล้วอะไรอย่างงี้ ไม่ชอบฉันเหรอบอกสิ
บอกสิว่าแบบ ตรงนี้ร่ม เรามองว่าแบบ เหมือนคือร่มมันใช้บังแสงอะ
อืมอืมอืม
เราก็คืออะไรนะ Shine Like the Star ก็คือแบบว่าคือต่อให้มีอะไรมาบังเราก็ยังแบบต้องส่องแสงออกไปเหมือนดวงดาวอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวนะ นี่มุมกล้องตรงนี้
อ่าถ่ายออกมา
คือตอนแรกอะมันจะเป็นร่มบังมิดเลยใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบเลื่อนออกมาให้เห็นว่าข้างใต้ร่มมีอะไรอะก็คือเหมือน ร่มบังไว้ไม่อยู่อะไรแบบนั้นอะ
เออสว่างเกินไปอะไรอย่างงี้
อันนี้สีแดงมันน่าจะหมายถึงพระอาทิตย์เนาะ
อืมร่มมันถูกเผาด้วย
ที่เราคิดกัน ร่มแบบเหมือนโดนเผาหายไปแล้วอะ ร้อนแรงแบบว่าไม่มีอะไร
เอาหยุดได
หยุดได้เอ้ย
้ <laughs> เออ
ตรงเนี้ย ก็มีความไม่แน่ใจนิดหน่อยแต่ว่า
ดูเป็นหิมะดูเย็น
เดี๋ยวนะถามอย่างงี้
ๆโอ้
นึกถึงไอ้นี่ Frozen อะ
อ่า
เอลซ่า ฉากสุดท้ายที่เดินอะแล้วแบบ
หันกลับมา
ที่หันกลับมา
เออเออ
The cold never bother me anywhere
เออเออใช่ใช่ใช่
มันเลิศๆประมาณนั้นอะเหมือนแบบ
แบบว่า
ต่อให้
แบบ
มีความหนาวหรือแบบเย็นชาใส่ก็
ไม่
ไม่สนใจไม่แคร์ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างนี้เนาะ
เออ ทำอะไรฉันไม่ได้อืม
อ่ะเพิ่งเห็นว่าต้นไม้ไฟดับไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ไปต่อ ดูคุณแล้วดูฉันสิ
Look at you now look at me.
โอ้
อันนี้เหมือนแบบพูดถึงในอดีตเนาะ
อืม
แบบ the day I fell without my wing ก็คือวันที่แบบ
สูญเสียปีกเออ
ร่วงหล่นลงมาแบบสูญเสียปีกไปอะไรอย่างนี้ วันนั้นที่แบบเหมือนเป็นวันที่แบบมืดมิด แล้วก็วันที่แบบเราตกอยู่ในกับดักอะไรแบบนี้
ติดด้วยกับ ดัก
ก็คือเมื่อกี้นี้ห้องมืดๆแล้วก็เหมือนยืนอยู่แบบเหมือนโดนขังอ่ะ
ไฟ อืม
ก็คือโดนขังอยู่ประมาณนี้นะ
อืม
จากฉากนี้
อืม
มันมีกำแพงล้อมมีอะไรล้อมอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือแบบ you should
สยายปีก
end me when you had the chance
ฉัน
ก็คือ
อ่า
คุณควรจะ เรียกว่าอะไร
ถ้าคุณมีโอกาสอย่างนี้ใช่ไหม
เออคุณก็ทิ้งฉันไปได้ตอนที่แบบคุณยังมีโอกาสอยู่อะไรนั่นแหละอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
อืม
คือแบบกลับมาแบบเลิศๆแล้วอะ Look up in the sky this a bird this is a plane
ชอบท่อนนี้มากเลย
เออ มันดูเลิศอะคือมันดูแบบประชดแบบว่า
โอ้
ตอนเนี้ยแบบกลับมาแบบยิ่งใหญ่แล้วอะแบบอยู่สูงอะ
มองไปบนท้องฟ้าสินั่นคือนกนั่นคือเครื่องบินโอ้
นึกออกไหม เออแล้วก็คือประชดแบบว่าเออให้เงยขึ้นมาดูชั้นสี่อะไรอย่างเงี้ย แกเลิศว่ะ
ชอบชอบ
ดูปังมาก แบบพูดแบบหยอกๆเนาะ
อืม
ตรงนี้ชุดอะตอนแรกไม่ได้สังเกต
โอ้ตอนแรก
เออ แต่คือมาดูตอนเนี้ย
<laughs> ดูดีๆฮันบกประยุกต์ใช่
มันคือฮันบกประยุกต์ใช่ไหม สวยมากอะแก
สวยสวย
แดนเซอร์ก็ด้วยเนี่ย
โอ้
เนาะ โอ้ยเลิศเนาะ
แต่ละคนดูมี character แต่ละคน
แล้วคือแบบประยุกต์ออกมาแล้วแบบดูดีอะดูสวยอะดูเข้าอะ
อืม
โอ้ยแฟชั่นเนาะ ดีอะแกสวยมากอะ
ใช่
แล้วคือสีแบบ สีคือแบล็คพิงอะสีผมอะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ดำแล้วก็ชมพูอะ ดี
ฉากข้างหลังฉากข้างหลัง
อืม อันนี้ฉากข้างหลังมัน คือเรามองมันเป็นโลกอะทวีป
อืมใช่
แล้วม้ามีม้าด้วย มีม้าอยู่สองตัว คิดว่าคืออะไร ม้า
มาความหมายประมาณแบบความสำเร็จอะไรอย่างงี้ป่ะ เหมือน
อ่า
ปกติแบบพวกรูปปั้นม้าอะไรเงี้ยที่เขาแบบ
อ่า
ทำเพื่อฮวงจุ้ย
<laughs> ของจุ้ยโรงแรม
<laughs> พวกประดับบ้านที่แบบเป็นความสำเร็จความยิ่งใหญ่อะไรอย่างงี้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่า อาจจะหมายถึงอิสระด้วยนะเราว่าแบบ เหมือนออกไปสู่โลกกว้างอะไรเงี้ย
อ่า
เออขี่ม้าออกไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือเหมือนแบบว่า เรียกว่าอะไร ดังระดับโลกแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออมันมีทวีปโลกด้วยจริงจริง
เออ โอ้ยเลิศเนาะ
อุ้ย
ฉันชอบช็อตสุดท้ายมากอะ
ตอนใจทำท่าสิทำท่าสิ
อายเขาไหมเนี่ย ส่งจูบ
โอ้ยแบบจูบแบบ
สวยๆอะ
สวย
เลิศเลิศอะเออ
อืม
แต่มันคือโลกจริงๆแหละจากที่ดูอะมุมเนี้ยคือใช่เลยอะ
อาจจะบอกถึงความยิ่งใหญ่ไปไกลแล้วอ่ะแบบว่ามันไม่ได้หยุดอยู่แค่แบบจุดจุดหนึ่งหรืออะไรแล้วแต่แบบ
เออแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วอะแต่คือมันทุกคนในโลกแบบรู้จักแล้วอะ
เออความสำเร็จแบบ worldwide จริงจริง เออความหมายดีความหมายดี
นะ แล้วก็ชื่อเพลง
How you like that
like that ดี
อ่ะปรบมือปรบมือ
ปังมากค่ะทุกคน ปังไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยแต่เราว่าที่เด่นๆน่ะนอกจากแบบดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือดนตรีมันออกแนวแบบ เหมือน อาหรับนิดๆมีบางท่อน
แต่แต่แต่
เออนิดหน่อยอะที่แบบมันออกแบบ
ใช่ไหม
อาหรับอินเดียอะไรอย่างเงี้ย feel แบบนั้นอะ
สังเกตจากแบบหลายๆคลิปของแบล็คพิงค์ดนตรีแต่ละแบบมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเลยอะเหมือนมัน beyond ไปอีกเงี้ย
มันผสมอะไรที่แบบมันไม่น่าจะผสมได้เข้ามา
แต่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 
เออแต่มันเป็นเอกลักษณ์อะ
อืม
เออ ก็ติดหูแบบติดหูจริงๆนะ
จริงจริง
แล้วก็ แฟชั่นดีมากเว้ย
จริง
ชุด เครื่องประดับอะไรต่างๆอะ
อืมอืมอืม
คือ มันดีอะมันไฮอะ
ใช่ใช่
อลังมากไอ้ชุดที่อยู่กับปีกเซตที่เป็นสีดำ
อืม
สวยแบบสวยไม่ไหวแล้วเออ คือแฟชั่นดีดีมากอะ
อืม
ชอบอะเออ วันนี้เราจะพอแค่นี้ก่อนเนาะเอาจริงๆลืมแนะนำตัวปะ
เออลืมไปเลย
ลืมแนะนำตัวปะ
นี่คือแบบอ้าวจะ 4 โมงจะ4
เออ
โมงแล้ว4 โมง4 โมงครึ่ง
นะมีคนที่เป็นบลิงมาเร่งเราอยู่นะคะข้างๆตลอดเวลาแก4 โมงแล้ว4 โมงแล้ว
ไม่ได้สิ
เออก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญให้กับ channel เราในวันนี้นะคะ ก็เพื่อนสนิทเราเองเนาะป๊อปนั่นเอง
ค่ะ
คนนี้เป็นบลิงเนาะ <laughs> แต่เอาจริงๆถึงไม่ใช่บลิงดูก็ต้องแบบ
ว้าวใช่ไหม
เออก็ต้องว้าวอยู่ดีอะ
ดู Amazing มาก
นั่นแหละ อ่ะโอเคยังไงวันนี้ทุกคนก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปติดตามดู MV กันเยอะๆด้วยนะ ปังมากทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ